ผลิต 5 ล้าน รับซื้อ 600 1 บาทที่ระลึกสมเด็จพระโอรสาธิราชทรงสำเร็จการศึกษา สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณช่องรับซื้อเหรียญและจำหน่ายขายแบ่งปันเหรียญ บางครั้งก็ นำข้อมูลของเหรียญมาให้ศึกษากัน ส่วนใหญ่ก็จะประกาศรับซื้อใช่ไหมแล้วก็ทำ EP ป.ปลามาขายเหรียญ แล้วก็ให้ข้อมูลกันไปเล็กๆน้อยๆอย่างคลิปวิดีโอนี้ FC ฮะป.ปลาจะมานำเสนอให้ข้อมูลจำนวนการผลิต สำหรับเหรียญ1 บาทที่ระลึกวาระที่ 13 สมเด็จ พระโอรสาธิราชทรงสำเร็จการศึกษา จากโรงเรียนเสนาธิการทหารบก หนึ่ง ในหลายๆวาระ FC ฮะสำหรับเหรียญ1 บาทที่ระลึกวาระนี้ก็จะเป็นวาระที่ 13 ฮะด้านหน้าก็ ประมาณนี้แหละ FC ฮะเป็นรูปของพ่อหลวงรัชกาลที่ 10 ของเรานั่นแหละนะก็ สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามมงกุฎราชกุมารนี่ FC ฮะประมาณนี้นะฮะเป็นเหรียญวาระ ที่ 13 ของเหรียญ1 บาทที่ระลึก โอเคเนาะก็1 บาทที่ก็มีราวๆสักเบ็ดเสร็จก็น่าจะประมาณ16 วาระ FC ฮะ ผลิตออกมาค่อนข้างมากกันเลยทีเดียว โอเคเนาะเหรียญรุ่นนี้ผลิตออกมากันค่อนข้างมากกันเลยทีเดียวบอกกันอย่างนี้เนี่ยจะได้เข้าใจนะฮะหาก ใครที่มีเหรียญ1 บาทวาระนี้ลองไปสังเกตดูให้ดี โอเคเนาะ เหรียญนี้ FC ฮะมีเส้นผ่าศูนย์กลางราวๆสัก25 มิลลิเมตรน้ำหนักประมาณ7 กรัม วันครบรอบวาระก็จะประมาณวันที่15 เดือนกันยายนปีพ.ศ. 2521 วันที่ประกาศใช้จริง FC ฮะก็ราวๆสักวันที่11 กันยายนปีพ.ศ. 2521 ในปีพ.ศ. เดียวกันโอเคเนาะ ก็มีจำนวนการผลิตออกมานี่โอ้โหโนนเลยฮะ5 ล้านเหรียญ5 ล้านเหรียญ FC ฮะนักสะสมเขามองว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะ นักสะสมเขามองว่าเป็นเหรียญหาง่ายจำไว้นะฮะเหรียญที่ผลิตระดับ3 ล้าน2 ล้าน แม้กระทั่ง1 ล้านเนี่ย นักสะสมวงการนักสะสมเขามองว่าเป็นเหรียญหาง่ายหาง่ายมากๆเลยฮะยิ่งเหรียญเนี่ยผลิตออกมา5 ล้านจำไว้นะฮะผลิตออกมา5 ล้าน การซื้อขายเหรียญปกติธรรมดาใครที่ดูคลิปอยู่นะฮะป.ปลาให้ข้อมูลความเป็นจริงนะฮะ ราคาซื้อขายเหรียญปกติธรรมดา ป.ปลาว่าแม้กระทั่งการตลาดแล้วก็ช่องของป.ปลาเนี่ยเหรียญไม่ผ่านการใช้งานจริงๆแบบเนี้ย อย่างช่องป.ปลาเนี่ยรับซื้อเข้าไม่เกินเหรียญละ 5-6 บาทเท่านั้นเอง FC อย่าลืมนะทำไมป.ปลาถึงรับแค่ 5-6 บาทฮะไม่ผ่านการใช้งานนะฮะบอกก่อนนะผ่านการใช้งานเนี่ย เหรียญละ3บาทยังซื้อกันยากแล้วเพราะว่าจำนวนการผลิตออกมาถึง5ล้านเหรียญคือ นักสะสมหรือว่าประชาชนชาวบ้านแบบเราๆเนี่ยเขาก็มองว่าเป็นเหรียญหาง่ายนะผลิตออกมา5ล้านนะใช่ไหมไม่มีจุดแบบ ยังไงดีเอ่ยฮะไม่มีจุดเด่นจุดอะไรมากพอฮะที่จะเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ยาก5ล้านเหรียญคือเป็นเหรียญที่หาพบเจอได้ง่ายอันนี้ป.ปลาบอกข้อมูลความจริงฮะแล้วแต่นักสะสมจะมองว่า รับซื้อถูกจังอะไรประมาณนี้ป.ปลาเจอประจำอยู่แล้วนะสำหรับคนที่เขาไม่ได้ศึกษาเขาไม่ได้มาอยู่ในวงการฮะเขาอาจจะไปเป็นแบบอาจจะเป็นประชาชนชาวบ้าน อาจจะเป็นพ่อค้าแม่ขายไหมเป็นชาวไร่ชาวนาเหมือนป.ปลาไหมหรือว่าพนักงานออฟฟิศหรือหลายๆคนหลายๆท่านนะเขาไม่ได้มาเป็นนักสะสมระดับ มืออาชีพนะเพียงแต่เขายังอยู่ในขอบนอกๆไงนะอย่างว่าเป็นได้หลายสาขาอาชีพพอเห็น ทางช่อง YouTube หรือช่องป.ปลาประกาศรับซื้อราคาถูกปุ๊บเนี่ยเขาไม่ได้มองฮะเขาไม่ได้มองจำนวนการผลิตเขาจะมองแค่ว่าหายากไงหายากแต่เขาไม่ได้ไปดูข้อมูลแล้วก็ไม่ได้ไปเกี่ยวช่องเชื่อมโยงกับ วงการเหรียญนึกออกไหมฮะฉะนั้นก็จะบอกว่าหาพบเจอได้ยากยังรับซื้อแค่นี้เองเหรอโอ้โหเกินหน้าเหรียญบาท2บาทเองเลยแน่นอนฮะไม่ใช่เหรียญหายากผลิตออกมา5ล้านเหรียญวาระนี้ FC ฮะอ่ะก็ หาก เป็นเหรียญปกติธรรมดาเนี่ยก็จะซื้อขายกันอยู่ประมาณนี้แน่นอนฮะถ้าเป็นราคาประเมินเนี่ยนู่นแหละเกือบ100 บาทนู่นแหละ แต่ว่าราคาประเมินนะฮะก็มีเอาอย่างนี้ถ้าเกิดว่า เราหาการว่าประเมินไว้ FC เหรียญเนี่ยถูกประเมินไว้เกือบทุกเหรียญทุกชนิดราคานี่สูงลิบเลย นั่นเป็นเพียงราคาประเมินซึ่งเราเอาไปซื้อขายกับเขาไม่ได้ไม่รู้ว่าคนจุดประเมินนี้เขาอยู่ตรงไหนนะถ้าหากว่าเราไปตามหาจุดประเมินจริงเนี่ย เจอจริงใน FC ฮะเราไปขายตรงนั้นแม้กระทั่งตัวป.ปลาเนี่ยก็ไปขายตรงนั้นเราก็ได้ราคาสูงใช่ไหมฮะแต่นั่นเป็นเพียงราคาประเมินเนาะราคาประเมินของเหรียญให้สูงลิบเลยแต่เวลาซื้อขายจริงละเราต้องมาบวกลบคูณหารแล้วมาเชื่อมโยงคนที่จะซื้อเหรียญจากช่องของป.ปลาหรือว่าช่องทั่วไปด้วย นะอย่างช่องป.ปลาช่องทั่วไปเนี่ยก็จะขายใครก็ขายได้ราคาเท่าไหร่ไปดูเขาขายออกด้วยนะฮะโอเคเนาะเราอย่าเอาราคาประเมินมาข้องเกี่ยวกับราคาซื้อขายจริงไปคนละทิศละทางใน FC แต่ป.ปลาเชื่อนะนักสะสมที่เขาเข้ามาศึกษาเขาต้องการเป็นนักสะสมระดับมืออาชีพเนี่ยเขารู้ นะเขารู้เขาเลยส่งขายได้โอเคเนาะสำหรับใครที่ยังไม่มีข้อมูลยังไม่ได้เข้ามาเป็นนักสะสมจริงๆถือไว้คนละเหรียญ2เหรียญก็ตรงนั้นก็เราก็คงต้องปล่อยเขาพูดไปนะให้เขามาศึกษาทีหลังนะ FC นักสะสมเนาะเอาละ FC มา นี่คือเหรียญ1บาทที่ระลึกวาระที่13ที่ป.ปลาบอกไปนะเหรียญของสมเด็จพระโอรสาธิราชทรงสำเร็จการศึกษา ด้านหลังและด้านหน้า กองกระสาบ ผลิตมาในรูปแบบที่ พระเศียร กับด้านก้อยตรงกัน FC ฮะแบบนี้เป็นเหรียญปกติธรรมดา อยู่ในจำนวน 5 ล้านเหรียญ เอากันง่ายๆเลยฮะถ้าหากว่าไม่มีเหรียญปั๊มผิดพลาดฮะ FC ฮะ เหรียญที่ด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังตรงกันแบบนี้ ก็จะอยู่ในโหมดของ5ล้านเหรียญโอเคไหมฮะนี่คือเหรียญปกติธรรมดาโดยดี FC ฮะ เหรียญ1บาทหรือว่าเหรียญ1บาทเหรียญที่ระลึกเนี่ยด้านหน้ากับด้านหลังจะตรงกันอย่างนี้นะฮะ นะแบบเนี้ยก็เอาง่ายเลยวงการนักสะสมไม่นิยมเล่นหาแต่หากว่าเป็นง่ายๆว่าเขาไม่ค่อยจะรับซื้อกัน FC ฮะแต่ว่าอ่ะอย่างช่องของป.ปลาเนี่ย ทุกวาระแหละหากเป็นสภาพไม่ผ่านการใช้งานอย่างเงี้ยป.ปลารับซื้อนะฮะนะแต่ราคาไม่แพงยังไม่ขายก็ไม่เป็นไรอ่ะก็ไม่เกินเหรียญละ 5-6 บาทไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้นะถ้ามีสนิมเขียวสนิมแดงสนิมดำจับอยู่หรือเก่าผ่านการใช้งานแล้วเนี่ยราคาไม่เกินเหรียญละ3บาทเราเก็บไว้ก่อนฮะนะเราเก็บไว้ก่อนโอเคไหมหากยังไม่ขายเพียงแต่ป.ปลาให้ข้อมูล แล้วก็มาประกาศรับซื้อโอเคนะ FC เนาะอ่ะเหรียญปกติธรรมดาฮะ จำนวนการผลิต5ล้านเหรียญใน5ล้านเหรียญด้านหน้าด้านหลังกับด้านหน้าด้านหน้ากับด้านหลังจะตรงกันแบบนี้โอเคไหมฮะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแต่ ป.ปลามีตัวอย่างให้ดูเหรียญหนึ่งฮะเป็นเหรียญซึ่งปั๊มผิดพลาดเป็นเหรียญวาระเดียวกันนี่แหละ FC ฮะนะ เป็นวาระเดียวกันเลยพอดีป.ปลา ได้มาเหรียญหนึ่งเนี่ย FC ใครที่มีแบบนี้นะฮะอันนี้ป.ปลาให้ดูด้านหลังก่อนเพราะว่าการดูเหรียญปั๊มผิดพลาดฮะต้องกำเนิดเกิดจากด้านหลังแล้วก็จะชัดเจนโอเคเนาะ ป.ปลามี รับซื้อนะฮะมีราคารับซื้อให้สูงถึงเหรียญละ600บาทเลยผลิตมา5ล้านเหรียญแต่ดูให้ดีลองสังเกตดูใครมีเหรียญวาระนี้เยอะๆนะลองไปหมุนดูไปกลับเหรียญดูหากพบเจอ สภาพผ่านการสภาพของเหรียญปั๊มผิดพลาด ในรูปแบบที่ป.ปลารับซื้อเนี่ยสูงสุดนะให้เหรียญละ600บาทเลยนะเดี๋ยวป.ปลาให้ดู ขั้นตอนตรงเหรียญนี้ก่อน FC ฮะลองตั้งนะฮะลองตั้งแต่เหรียญนี้รับซื้อไม่ถึง600นะฮะโอเคเนาะอ่ะตั้งด้านก้อยป.ปลาแนะนำให้ตั้งด้านก้อยทั้งหมดนะฮะแล้วหมุนเหรียญดู อ่ะ FC เห็นไหมฮะเหรียญนี้เป็นพระเศียรเอียงแบบชัดเจนแล้วก็เอียงมากด้วย เอียงมากด้วย FC ฮะอ่ะดูอีกรอบนะฮะหมุน รูปแบบพระเศียรเอียงไม่ผ่านการใช้งานอ่ะใครมีแบบนี้ฮะเอาตรงนี้ก่อนเลยนะเอารูปแบบนี้ก่อนเลยใครมีแบบนี้ ป.ปลารับซื้อ อ่ะเอียงนะฮะ เอียงนะฮะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ป.ปลารับซื้อเหรียญละ200บาท อ่ะโอเคเนาะอันนี้เป็นของแท้นะฮะแต่ป.ปลาไม่มีรูปแบบของพระเศียรขวางแล้วก็พระเศียรตรงเดี๋ยวป.ปลาหยิบมาทำตัวอย่างเอาเอียงแบบเนี้ยนะเอียงแบบเนี้ย เหรียญละ200บาทถ้าไม่ผ่านการใช้งานเนาะต่อมาฮะ FC ฮะตั้งด้านก้อยขึ้นจะเป็นเหรียญสมมุติแล้วนะ ลองนะฮะหมุน ปื๊ด อันนี้ปกติธรรมดาแต่ถ้าเกิดท่านหมุนด้านก้อยตั้งด้านก้อยหมุนปื๊ดถ้าเป็นพระเศียรขวางไม่ว่าจะขวางขวาหรือว่าขวางซ้าย ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ ป.ปลาให้เหรียญละ300ผ่านการใช้งานแล้วแน่นอนฮะ200 150ตามสภาพผิวเหรียญนั่นแหละนะแต่ขวางแบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานแบบเหรียญนี้เงาจับแบบนี้ FC ฮะเหรียญละ300 บาท แต่ FC ฮะลองตั้งด้านก้อยขึ้นอีกลองดูนะฮะหมุน ปืด เป็นรูปแบบพระเศียรสลับย้ำนะฮะเป็นพระเศียรสลับแบบนี้ไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ป.ปลารับซื้อให้สูงสุดถึงเหรียญละ600 บาทกันเลยทีเดียวโอเคไหมฮะถ้าผ่านการใช้งานแล้วราคา drop แน่นอน drop ไป500 400ตามสภาพผิวเหรียญโอเคเนาะใครที่ดูอยู่ฮะหากมีเหรียญ1 บาทที่ลึกวาระที่13ฮะ เหรียญของสมเด็จพระโอรสาธิราชทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนเสนาธิการแบบนี้นะ ป.ปลารับซื้อตามสภาพที่ป.ปลาทำไปหรือจะเป็นเหรียญวาระอื่นๆนะที่มีการปั๊มผิดพลาดสำหรับ1 บาทที่ระลึกยกเว้น1 บาท 3 รอบกับ1 บาทเสด็จ2 วาระนั้นเดี๋ยวเราต้องมาคุยกันเนาะแล้วเราต้องมาคุยกันใหม่เพราะเขาปั๊มระบบการปั๊มมาเนี่ยเขาจะสลับด้านอยู่แล้วโอเคไหมฮะต้องเป็นพระเศียรตรงเท่านั้นสำหรับ1 บาท 3 รอบกับ1 บาทที่ระลึกป.ปลาย้ำตรงนี้แล้วนะฮะประเดี๋ยวจะ ไปเอา1 บาท 3 รอบกับ1 บาทเสด็จนิวัฒนครมามูลให้ดูแล้วก็บอกป.ปลาไม่ได้รับซื้อจริงอีก2 วาระนั้นเขาผลิตมามีความแตกต่างจากวาระอื่นโอเคเนาะเอาละผ่านมาหลายนาทีใครมีเหรียญนะเหรียญ1 บาทที่ระลึกวาระนี้ลองดูนะลองไปหมุนดูนะลองไปหมุนดู FC ฮะ หากว่าหมุนแล้วเป็นรูปแบบพระเศียรเอียงแบบนี้หรือว่าขวาง หรือว่าพระเศียรสลับแบบนี้ป.ปลารับซื้อฮะนะก็เริ่มกันตั้งแต่ ยังไงเนี่ยเหรียญละ200ไปจนถึง600 บาทเอาง่ายๆเลยนะ โอเคเนาะเหรียญจะมีราคาขึ้นอยู่กับสภาพผิวของเหรียญโอเคฮะเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่คลิปนี้ใครที่มีก็ ส่งรูปตรวจสอบประเมินราคากันป.ปลาขึ้นช่องทางการติดต่อไว้แล้วนะฮะก็คือ add ไลน์เลย 0927928232 add ไลน์เสร็จเพิ่มเพื่อนเสร็จ ถ่ายรูปด้านหน้า ถ้าเป็นเหรียญแบบนี้นะฮะก็แนะนำเลยนะว่าให้ใช้ไม้เสียบถ้าหากว่าพบเจอเหรียญปั๊มผิดพลาดนะฮะพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงก็ช่างใช้ไม้เสียบต้นตั้งตรงๆนะตั้งด้านก้อยขึ้น เอาด้านก้อยทั้งหมดนะฮะตั้งด้านก้อยขึ้นแล้วก็ใส่ไม้เสียบแล้วหมุนมานะถ่ายเป็นวิดีโอหมุนมานะขอเป็นวิดีโอนะฮะพระเศียรเอียงพระเศียรขวางพระเศียรตรงพระเศียรสลับอะไรประมาณนี้โอเคเดี๋ยวคลิปหน้าพบเจอกันใหม่ฮะรายละเอียดก็พยายามดูที่คลิปหรือไม่ก็หากมีเหรียญก็ add ไลน์พิมพ์คุยกับแอดมินได้เลยอ่ะคลิปนี้สวัสดีครับ